สวยออร่าทะลุจอไปเลยสิคะ เมื่อว่าที่เจ้าสาวคนสวยญาญ่า อุรัสยาปรากฏตัวในงานเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดงานนี้ นอกจากจะมาพร้อมความสวย จึ้งแล้วยังมาอัปเดตเรื่องที่ทุกคนรอคอย งานแต่งกับพี่ณเดชน์คูกิมิยะนั่นเอง ใครที่ลุ้นอยู่สบายใจได้เลย เพราะสาวยาย่า confirm ว่าทุกอย่างยังเดินหน้าตาม plan เดิมเป๊ะ ปีหน้าเตรียมไปม่วนซื่นกันที่ขอนแก่นเป็นที่แรกแน่นอน เจ้าตัวแอบกระซิบว่าอยากให้งานออกมา feel สนุกสนุกมีกลิ่นอายความเป็นอีสานแท้ๆ ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว เหลือแค่ขั้นตอนสำคัญคือลองชุดเท่านั้นเอง แต่ที่ทำเอาคนฟังขำหนักมาก ก็คือตอนที่ญาญ่ามาว่าตัวเองมีส่วนร่วมในการตัดสินใจทุกอย่างแบบเต็มร้อย โดยเฉพาะเรื่องชุดบ่าว สาวแต่พอถามถึงฝั่งเจ้าบ่าวเท่านั้นแหละ แม่ตอบทันทีว่า ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แถมยังแอบแซวขำๆอีกว่าถ้าปล่อยให้พี่ณเดชน์ออกแบบเองละก็แหวกแน่นอน โอ้ยเอ็นดู นอกจากเรื่องงานแต่งที่ทำเอาคนฟังยิ้มตามแล้ว อีกเรื่องที่แม่ก็ฟินสุดๆ เหมือนกันคือการที่ในที่สุดก็ได้ดูคอนเสิร์ต แบล็คพิงก์ กับเขาสักที หลังจากที่พลาดมาหลายรอบ แถมยังมีโมเมนต์ติ่งแตกที่ทำเอาซุปตาร์อย่างญาญ่าถึงกับเสียอาการตอนที่ได้มอบดอกไม้ให้ลิซ่า เจ้าตัวเล่าว่าตื่นเต้นจนเหงื่อแตกเลยทีเดียว ดูเหมือนว่างานนี้ไม่ใช่แค่สาวยาย่าที่โดนเสน่ห์ของสี่สาวตกเข้าด้อมไปเต็มๆ เพราะเพื่อนซี้อย่างคิมเบอร์รี่ก็อินหนักไม่แพ้กันถึงขั้นอยากจะไปเดบิวต์เป็นไอดอลตามรอยเลยทีเดียว เรียกได้ว่าตอนนี้ชีวิตของสาวยาย่าแฮปปี้ลงตัวสุดๆ ทั้งเรื่องรักเรื่องงานแถมยังได้เติมไฟให้ชีวิตติ่งอีกด้วย